สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
อ๋อช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ฟังของ โฟร์อีฟ ครับ
โฟร์อีฟ อ๋อเพลงอะไรครับผม
หยดน้ำตา
หยดน้ำตาว้าวเพลงนี้ เจ๋งมากทำไมถึงชอบช่วงนี้
มัน มันลึกซึ้งดี
ลึกซึ้งเหรอช่วงนี้มันมีหยดน้ำตาหรือว่าไง
ครับ ใช่ใช่ประมาณนั้น ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ ต้องแจกวาร์ปไปเหรอฮะถ้างั้น
<laughs> P R A S E R T ครับ